คุณผู้ชมฮะที่ปทุมธานีนะฮะมีหนุ่มเวียดนามเขาไปมีเรื่องกับสามีของแม่ค้าในตลาดนะครับแล้วมันบานปลายถึงขั้นมีปากมีเสียงกันชกต่อยกันไม่พอจู่ๆเนี่ยชักปืนขึ้นมาแล้วยิงใส่คนน่ะ
อื้อฮือ
เดชะบุญว่ามันไม่ได้โดนเต็มๆอะไรขนาดนั้นนะฮะนี่เป็นเหตุการณ์เดี๋ยวให้ดูหน่อยนะฮะตอนต้นเรื่องที่เขามีการทะเลาะกันครับ
ถือปืน แล้วก็ลากมา ไม่ <laughs> แล้วปืนใครเก็บไว้ตำรวจเอาไว้
วุ่นวายกันแบบนี้เลยหนุ่มเวียดนามคนนี้นะฮะสุดท้ายนะวันนี้ผมบอกก่อนยังไม่ได้โดนจับนะ
อืม
หลบหนีนะครับนี่เป็นภาพเมื่อ 19 ธันวาคม บริเวณตลาดหน้าวัดธรรมะนะครับในพื้นที่อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีตำรวจที่ดูแลรับผิดชอบเรื่องนี้ก็ต้องเป็นสภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์นะครับ
ค่ะ
จะเห็นว่ามีหนุ่มชาวเวียดนามซึ่งเขาบอกว่าเป็นพ่อค้าผักนะครับเอาปืนพยายามจะยิงใส่แม่ค้าผลไม้แล้วก็มีชาวบ้านมีพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่เนี่ยช่วยกันแยกแล้วก็ระงับเหตุนี้ไปนะครับ
ค่ะ
ส่วนพ่อค้าขายผักชาวเวียดนามคนนี้ก็อาศัยช่วงชุลมุนชุลเกกันหลบหนีไปเลย
อื้อฮือ
แม่ค้าผลไม้ไปแจ้งความไว้นะครับตั้งแต่คืนวันที่เกิดเหตุคือ 19 ธันวาคมตำรวจบอกว่าขอเวลาทำสำเนาในการออกหมายจับแต่ว่าล่าสุดจนถึงวันที่ 22-23 ธันวาคม ก็ยังไม่ได้มีหมายจับนะเห็นบอกว่าตำรวจนัดเมียของหนุ่มชาวเวียดนามพ่อค้าขายผักเนี่ยมาเจรจาแต่ผู้เสียหายเขาบอกว่าไม่รู้ว่าไม่คุยอ่ะจะดำเนินคดีอ่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
คดีมันก็เลยยังไม่จบไง นี่นะครับคุณผู้ชมฮะล่าสุดเนี่ยเราไปตรวจสอบที่บริเวณจุดเกิดเหตุนะครับ ตัวของแม่ค้าขายผลไม้เนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่ามีปัญหาเรื่องที่จอดรถกับคู่กรณีซึ่งเป็นชาวเวียดนามบอกให้ขยับรถนะฮะแต่คู่กรณีไม่ยอมขยับจนมีปากเสียงกันหลังจากนั้น 19 ธันวาคมเขาเมาแล้วมาตลาดก็เลยมาท้าทายใส่ซึ่งก็ยังไม่ทราบว่าตอนแรกเนี่ยท้าทายใครจนมารู้ทีหลังว่าหนุ่มเวียดนามคนนี้มาท้าทายเธอกับแฟน
อืม
ก็เลยวิ่งออกไปจนชกต่อยกันพอชกต่อยกันเสร็จพ่อค้าแม่ค้าในตลาดก็ช่วยกันห้ามแต่ปรากฏว่าเมียของหนุ่มเวียดนามคนนี้ก็มาด่าเธออีกเลยโต้เถียงกันหนักกลายเป็น4
ค่ะ
คน
อือฮึ
4 คนกับชาวบ้านกับพ่อค้าแม่ค้าที่ช่วยมาแยกมันก็เลยแบบโอ้โหวุ่นวายกันเลยนะฮะ
ค่ะ
หลังจากนั้นเมียของทางฝั่งคู่กรณีเลยโทรตามสามีบอกเอาให้ตายไปเลย
อ้าว
เอามันให้ตายไปเลยแล้วคู่กรณีก็มาพร้อมกับอาวุธปืนพร้อมตะโกนด่าบอกว่าใครด่าเมียกูแล้วก็หันอาวุธปืนมาใส่เธอ
เออ ค่ะ
ลั่นไก3 นัดแต่เดชะบุญกระสุนด้าน
อืม
เลยรอดตายมาแบบปาฏิหาริย์เหมือนกันครับเอาลองฟังดูหน่อยครับ
เขาที่อยู่ร้านแรกอ่ะเขาก็ไปห้ามมันไว้แล้วเขาถามว่า หนูไม่ได้โพสต์เพื่อจะโจมตีตำรวจแต่หนูโพสต์เพราะว่า รออะไรตั้ง7 วัน เกือบจะ7 วันพรุ่งนี้ก็7 วัน แต่เขา ไม่ทำให้หนูเลย
ครับ
เขาบอกว่าให้หนูหาเลขพาสปอร์ตหาชื่อนามสกุลหนูจะไปหาที่ไหนคะ
ใช่เพราะเราเป็นผู้เสียหายใช่ไหมครับ
ใช่ เนี่ย
แล้วตอนนี้เรากลัวเรื่องความปลอดภัยไหม
ใช่มันเครียดตรงนี้แหละ
นี่คุณเบนซ์เขาเล่าให้ผู้สื่อข่าวเราฟังแบบทั้งน้ำตาเลยเนาะ
ครับ เขากลัวเขากลัว
สะอื้นอ่ะแล้วแบบเหมือนกับช้ำใจด้วยว่าตอนที่ไปแจ้งความกับตำรวจแล้วที่ตำรวจบอกอะไรนะถามชื่อนามสกุลเลขพาสปอร์ตของชาวเวียดนามคนนั้น
ใครจะไปรู้อ่ะ
เออ
ไม่ใช่ญาติ
เธอบอกว่าแล้วเข้าเมืองผิดกฎหมายด้วย
ญาติยังไม่รู้เลย คือเอาจริงๆคือผิดตั้งแต่ต้นน่ะแล้วมามีเมียมีมาตั้งรกรากอยู่ที่นี่แล้วยังมาก่อเหตุคุณผู้ชมต้องเข้าใจคนที่ถูกเอาปืนน่ะจ่อใส่แล้วยิงแล้วมันดังแก๊กแก๊กแก๊กไม่ออก
คือคิดว่าจะตายอยู่แล้วอ่ะ
คือ มันตายตรงนั้นนะฮะ
อือหือ
แล้วปืนมันลั่นน่ะนึกออกไหมฮะแล้วมันยิงออกอ่ะโอ้โหคุณผู้ชมครับทางด้านคดีก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางตำรวจด้วยนะฮะผู้กำกับสภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์เขาบอกว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยคือสอบปากคำผู้เสียหายแล้วก็เตรียมจะออกหมายจับหนุ่มชาวเวียดนามพ่อค้าผักคนนี้แล้วนะครับไป
ค่ะ อ้าวตกลงออกได้เหรอ
เตรียมจะออก
ก็เห็นบอกว่าให้ผู้เสียหายไปหาชื่อนามสกุลมา
ก็หาไม่ได้ตำรวจต้องหาเองมั้ง
เออ
แต่ว่าไปตรวจยึดอาวุธปืนมาได้แล้วนะเป็นจุด 38ไทยประดิษฐ์นะครับ
<laughs> ค่ะ
เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยท่านบอกว่าเราคนไทยยอมรับไม่ได้
อือหือ
แล้วอยากให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนตำรวจจะเร่งดำเนินการติดตามจับกุมคนร้ายมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุดนี่ท่านบอกแบบนี้ซึ่งมีข้อมูลจากพ่อค้าบอกว่าหนุ่มพ่อค้าผักชาวเวียดนามคนนี้นะครับเป็นคนที่แบบเอาแต่ตัวเอง
ค่ะ อือหือ
ตัวเองกับเมียน่าจะเป็นแค่นั้นแหละ
อ๋อ
นี่นะครับล่าสุดวันนี้ทีมข่าว Workpoint ก็เลยไปดูหน่อยนะครับว่ายังไงมีแม่ค้าท่านหนึ่งบอกว่าเอาจริงๆนะ พ่อค้าชาวเวียดนามเนี่ยน่ากลัวนะครับเขาบอกน่ากลัวเขาบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเอาจริงๆถ้ากระสุนไม่ด้านเนี่ยอาจจะมี 3-4 ศพเลยนะคุณตาล
เพราะว่าถ้ายิงคนแรกแล้วล้มก็คงจะเบนกระบอกปืน
ปลิวไปใส่คนอื่นน่ะน่าจะ 3-4 ศพเลยนะฮะฟังดูหน่อยครับ
ว่าให้ขยับมาหน่อยจะได้ลง เออ ทีนี้ ตอนแรกก็เหมือนไม่พอคนยังไม่ไปไหนเลยนะหนูคนยังอยู่ในตลาดเต็มเลยนะเขาไม่รู้ตัวด้วยนะว่าเขาอะก็คือ จบไปแล้วไง ก็คือแค่เรื่องจอดรถบอกกันให้ขยับก็จบไปแล้วแต่เหมือนเขาไม่ยอมตอนนั้นอะถือเหล็กแป๊บ ยาวสักเท่านี้แหละ มึงออกมามึงออกมาเนี่ย ออกไปต้องไปทำร้ายรถตัวเองอีกทุบรถตัวเองอีก โมโหทำอะไรไม่ได้คนนี้ไม่ออกไปคนนี้ไม่รู้เรื่องไงใครว่าเมีย
เขาบอกว่าพ่อค้าเวียดนามคนนี้ที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นคนเอาจริงๆไม่น่าจะใจร้อนแต่ปรากฏว่าใจร้อนมากนะฮะลูกน้องเนี่ยลาออกกันเพียบ
ค่ะ
แทบไม่เหลือเลยนะฮะอ่ะยังตามตัวอยู่นะครับตอนนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวได้ตัวแน่นอน
อือหือ อือหือ โอ้
เราก็ต้องให้เวลาท่าน
ค่ะ
ตามตัวหน่อย